สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยครับผม ฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 21 เดือน 6 ปี 67 นะครับ เมื่อวานนี้ อันนี้งวดของเมื่อวานนี้นะครับผม เมื่อวานนี้3ฮานอยผมให้ 5ผมให้ 5 นะ ก็มาเป็นรอบพิเศษนะครับ พิเศษออกมา 56 56 กับ 28เข้าเป็นรอบพิเศษนะ ถึงจะเข้าเป็นตัวกันนะ ถึงจะเข้าเป็นตัวกัน แต่ถ้าเน้นถูกรอบนะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับนะ ผมเน้นพิเศษ 40% ปกติ 40 VIP 20% มาเป็นพิเศษ ก็มาตามกันต่อเลยครับผมหวยฮานอยเม็ดเดียว ผมให้แค่3นอยนะ ไม่มี4นอย วันนี้ครับผม วันนี้ผมให้2 3ฮานอยวันนี้ให้2ก็จะมี2 0 2 9 2 7 2 5 2 8 2 6 2 4แล้วก็2 1 3หน่อยวันนี้ก็ขอให้มี2ขอให้มี2มาตัวเน้นนะครับก็จะมี27 25 28 27 25 28แล้วก็29ครับ29ครับผมรอบที่เน้นเนาะผมเน้นปกติ 50% 50% 50% นะ พิเศษ40 เปอร์เซ็นต์ VIP 10% อ่ะวันนี้2รอบนะครับผม2รอบเหมือนเดิมเป็นปกติกับพิเศษ ปกติกับพิเศษนะ2มาแน่นอนครับผม วันนี้2นี่มาเห็นอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ